สวัสดีครับเพื่อนทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เราเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ ยู เอส เรา all time high แล้วนะครับ เบื่อข่าวนี้จังเลย
ใช่ครับ นะมาทุกสัปดาห์เลยมั้งครับเนี่ย
อืม
สัปดาห์เว้นสัปดาห์เลยครับ
แต่แต่หุ้นไทยเราก็มีข่าวดีนะ
อือฮึ
เพราะว่า เค ที เข้าตลาดนะครับ
อ่าเหมือนตลาดเริ่มเปิดขึ้นมาครับผม
อ่ะมา ครับ มาดูกันเลยนะครับ SET นะ
อืม
ตอนนี้ตลาด
ครับ
สำหรับ เค ที คือเปิดแล้วนะครับ เนี่ยตรงกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างเนี่ยนะครับ
อ่า
ที่เรารอกันมานานว่า
ครับผม
เมื่อไหร่จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวสักทีนะครับ เพราะหุ้นไทยเองก็ฟื้นมาพอสมควร
ครับผม
ก็สัปดาห์นี้ก็คือเปลี่ยนแล้วนะครับ
อืม
พอเปลี่ยนแล้วปั๊บเนี่ย
ไดเวอร์เจนมารอบเดียว
ครับ
อืม
นี่มันแดงมาตั้งแต่มกราเลยคุณไหม ตั้งแต่หกมกราเลยครับ
ครับ
ก็ตีว่า โอ้เจ็ดเดือนเหรอ <laughs> เกือบเจ็ดเดือน <laughs> market ปิดมาตลอดเลย แต่จริงๆ
อืม
มันก็ดีเหมือนกันนะ เพราะ market ปิดนะตอนนั้นเราก็ขายระบายออกไปประมาณ พันสามร้อย กว่า นะครับ
ครับผม
ไอตอนที่มันอยู่ประมาณ
อืม
พันร้อย พันอะไรที่เราไม่ได้อยู่นะ อีกทีเราเข้าตลาดทยอยเข้าตอน พันสองร้อย กว่านะครับ
อ่าครับผมก็โอเคุ้
เอามาห นที่ เค ที เข้านะครับ มี สาม ตัว ก็คือเป็น จี พี เอสซี
ครับ อืม
ไอ วี แอล
ไอ วี แอล อืม
โอ อาร์ ก็คือเป็นเขียว เขียว เขียวแรกนะครับ เราเข้าแบบเขียวแรกนะ นะครับ สามตัวนะครับ
อืม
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 โอเคไหมครับคุณไหม
ครับผม มาครับเข้าก็ไปตามระบบเลยครับ
ตามระบบนะครับ เค ที นะครับ
ครับ
ตอนที่แล้วเราซื้อไป สาม ตัว ตอนนี้เงินในพอร์ตมันมีอยู่ สอง ล้านบาท ก็คือซื้อตัวละ สองแสน บาทนะครับ ซื้อ สิบตัวเท่าๆกัน
อ่าฮะ
ตอนนี้พอร์ตก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะ
ครับ อ่า
ครับผมอยู่ที่ทุนนะครับ ผมในพอร์ตไม่ไม่มีหุ้นมาเจ็ดเดือน
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> ไม่น่าเชื่อเลย เอ้ย
อ่า
นะ ก็เป็นไปแล้วนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร <coughs> เป็นไงก็เป็นไป
ครับผม เรา หยุดไปเจ็ดเดือนเลยเนาะคุณตั้งเนาะ
ครับ หยุดไป
เอาเรื่องเลยนะ
ก็ถือว่าไม่ต้องเทรดตลอดเวลาก็ได้นะ
ครับผม
เราก็มาเทรดเฉพาะตอนตลาดมันเปิดโอกาสให้เราแล้วกัน
อืมใช่ครับผม
และแน่นอนว่าระบบโมเมนตัมเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะ weekly เนี่ยเราไม่เคยได้ซื้อต่ำสุดนะครับ เราซื้อก็มันก็ขึ้นไปบ้างแล้วเป็นธรรมดา
ครับ
อันนี้เป็นปกตินะครับ
ครับผมอืม
เอามา เรามาดูตลาดโลกกันแล้วกันนะครับ หุ้น ยู เอส สัปดาห์ที่แล้ว ขึ้นได้อย่าง ร้อนแรง ขึ้นต่อนะครับ เอส พี วายก็หก
อืมโอ้โห
หกร้อยสิบสอง แล้วครับ
สุดยอดจริงเลยตัวนี้
อืม
ยู เอส นี่
ครับ ไปเรื่อยเลยนะครับ ไปเรื่อยๆเลย ก็ว่ากันไป อืม ทองคำ
อ่ะ คำย่อลงมานะ
อืม
เดี๋ยวก็ไปครับ
ไปทางไหนคุณไหม
อืมผมว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะครับ
อืม เอาเอา
ไซด์เวย์ไปยิ่ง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 นะครับเดี๋ยวก็ไปใหม่ครับ
เชียร์เชียร์เชียร์ ครับ silver อยู่ในกรอบนี้นะครับ
เชียร์ครับ
แม้จะลงมา สองเปอร์เซ็นต์ กว่าเมื่อคืนวันศุกร์ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะ ยังอยู่ในกรอบใหญ่ที่ นู่นไปเจอกัน สี่สิบ กว่าแล้วมั้งเนาะ อืม
อืมเอ๊ะสัปดาห์แล้วเขาย่อลงมาบ้างไหม
ตีว่าเจ้าเจ้าไปอ่ะ เพราะมันขึ้นไปแล้วมันก็ลงกลับมาครับ
เจ้าเจ้าอ่า อ่า
มี topping tail ที่ถูกทำลายไปนะครับ แล้วก็ยังอยู่ที่เดิมตรงนี้แหละ silver นะ เออ ตัวนี้สำคัญคุณไหม
อืม
ออย ลง
อืมฮึ
flag ลง
ลงแน่
อ่า
ใช่ครับ
ออยนี่สำคัญนะ
ทรงนี้
อืม ออยทรงนี้สำคัญครับครับ
นะฮะ
บิตคอย
บี ที ซี Bitcoin อ่าฮะ
มัน topping tail มันค้ำอยู่เนี่ย นะ แบบเดียวกับ silver เลยนะครับ ก็
มันก็น่าจะลงใช่ไหม
เออ มันซ้อนกันสอง สองอย่างนะ คือ topping tail เนี่ยเป็น bearish แต่ว่านี่ก็เป็น bull flag ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะออกท่าไหนคุณไหม
อ่า
เออ ก็ถือว่ามันย้อนแย้งกันในตัวเองสองอย่างเนี่ยครับ
อืม
ไม่รู้ครับ ไม่รู้อะนะ
ตัวอ่า
มา
เตจี้ตัวโปรดครับผม
เซจี้หลุดกรอบ
นี่
หลุดกรอบคู่ขนาดนี้มาแล้วนะครับหลุดนะ
หลุดกรอบด้วย
หลุดนะครับ
ใช่ครับผม
หลุด
หลุดนะ
หลุดนะ หลุด หลุด อยู่ที่เส้นห้าสิบนะครับ
อ่า
เอ๊ะ เมื่อกี้เราดูตัวไหน คล้ายๆกันอย่างนี้ตัวหนึ่ง
หลุด
นี่ไง ทองเนี่ยมันก็อยู่ตรงเส้นห้าสิบอย่างเงี้ย
ทอง
สองสามรอบอย่างเงี้ย กับแซจี้นะครับ
อ่า
อยู่ตรงเส้นห้าสิบอย่างเงี้ย หน้าตาเดียวกันเลย จะรอดไหมเนี่ย อืม
อืม จะหลุดเส้นห้าสิบลงมาหรือเปล่านะ
อืม ใช่ครับผม
ถ้าหลุดมานี่อีกทีตรงไหนนะครับสาม
เส้น สองร้อยหรือว่าเส้นสีขาวนี้ก็อยู่ที่
สามเก้าเก้าอะไรเนาะ
สามร้อยห้าสิบ นะครับ
สามห้าสิบอ่าฮะ
จาก สี่ร้อย นะคุณใหม่ เราติดลงมา สามร้อยห้าสิบ เลยนะ
อ่า
<laughs> เยอะนะ
โอ้
โอ้โห หุ้นนี่ volatile จริงๆ
โหอ่า
ครับครับ เยอะนะ เยอะนะ เออ
ครับอืม
แต่ก็อย่าลืมนะว่า silver ตอนนั้นเนี่ยนะครับ ทำท่าเนี้ยเพื่อจะขึ้นไปกรอบบนเนี่ย แน่นอนระหว่างทางมันก็มีอย่างเงี้ยแหละครับ อืม มันก็ มันก็อย่างนี้แหละ มันไม่ได้ขึ้นทุกวัน มันก็ขึ้นขึ้นลงลงของมันอย่างนี้แหละครับ
อืม
เนี่ย เนี่ย
เหมือนกันนะอ่าฮะ
นะอ่า จะไปเจ็ดร้อย หกร้อยอะไร มันก็ต้องมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ
ใช่ใช่โอ้นี่ยังต้นทางอยู่เลยนะ
เอ้ยต้นทางสิ
อ่า เออรีบเลยรีบเลย
<laughs> เขาลงมารับแล้ว เออ
<laughs> ลงมารับแล้วนะอ่า
ตัว แซจี้เทียบ ไอบิท เทียบ ไอบิท หลุดเส้น สองร้อย นะ วิคนี้ไม่น่าเชื่อเลย
อ่า หลุดหมดนะในหลุดแล้วนะ
ปกติ ครับ ต้องนานแล้วเนี่ย แซจี้เทียบกับ ไอบิท เนี่ย มัน มันอยู่เหนือเส้น สองร้อย มาตลอด แต่วิคนี้
เอ
หลุดเส้น สองร้อย นะครับ อืม
ใช่
เป็นคำเปลี่ยนแปลงที่ผมก็ไม่แฮปปี้เลยนะ แต่ก็ต้องยอมรับมัน อืม
อ่าโอ้ถ้าอาทิตย์หน้ายืนยันลงมานี่เอาเรื่องเหมือนกันนะท่านผู้ฟัง
เอาเรื่องนะเนี่ย ใช่ เพราะว่าตามหลักแล้วแซจี้มันควรจะแข็งกว่า
อือฮึ
ไอบิท ไม่ใช่อ่อนกว่านะครับ
ใช่
อืม อ่ะ ก็มีอันนี้เตือนใจไว้แล้วกันนะ ว่าถ้าถือแซจี้แล้วมันอ่อนกับ
อืม
Bitcoin เนี่ย ถือ Bitcoin ดีกว่าไหมนะครับ ก็คือ Bitcoin ก็คือในที่นี้ก็คือ ไอบิท ครับ
อืมครับผมใช่
อืม อ่ะ ตามนั้น
เพราะ
สรุปว่าวีคนี้เรามี
เพราะบิตบิตคอยสัปดาห์ที่แล้วก็ไม่ได้ลงมาเนาะลงมาไม่ไม่ไม่ได้ลงมาเท่าไหร่นะ
หืม มันอยู่ในแฟลกอะเนาะ อยู่ในแฟลกไม่มีอะไรนะ
อ่าฮะใช่
ครับ คือ คือ บี ที ซี ที่อยู่ใน Binance เนี่ย มัน มันอาจจะอ่อนๆกว่าใน ไอบิท นิดหน่อย นิดๆนะครับ
อืม
เพราะว่าเนี่ยมีแหย่เส้น ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ ไอบิท เขาไม่มีนะ ไอบิท เขาอยู่บนเส้นยี่สิบ
ครับผม
ไอบิท จะแข็งกว่าใน ใน ใน Exchange นิดนึง เทียบ เทียบจากเส้น average นะครับ
อืม
เนี่ยตอนที่ช่วงที่ตอนช่วงแฟลกตัวเนี้ยเขาก็ต่ำกว่าเส้น ห้าสิบ แต่ถ้าเป็น ไอบิท เนี่ย แตะเส้น ห้าสิบ แล้วขึ้นต่อ
อืมอ่า
จริงๆ เหมือนไอบิท
ใช่
อ่ะจะอยู่ อยู่ใน ในพวก moving average ดีกว่าด้วยซ้ำนะ เออ ดู ไอบิท เนี่ยดีนะ
อืม
เออ นั่นแปลว่าถ้าเกิดสมมุติว่านาทีเนี้ย แซจี้ เอ่อ ตัว ตัว แซจี้ เนี่ย Bitcoin ตัว Binance เนี่ย เราอยู่ต่ำกว่าเส้น ยี่สิบ หรือ หรือตรงเส้น ยี่สิบ เลยก็ตาม แต่ IBIT เมื่อวันศุกร์ปิดเนี่ย มันอยู่เหนือนะครับ แล้วก็
อืม
ถ้ามองจาก IBIT แล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็น Topping Tail ด้วยนะ ตัวนี้ไม่ใช่นะ
อ่า
ตัวนี้ flag ธรรมดาเลย เออ ถ้า ถ้ายึดจากตัวนี้ bullish กว่านะ กราฟต่างกันนิดนึงครับ
ไปซื้อบิตคอยน์แทนนะครับ
อืม
<laughs>
แล้วตอน อ่า คุณหมายดูนะ ตอนช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ย
อ่า
ช่วง A March ไป April เนี่ย ที่ บี ที ซี ยู เอส ดี ที เนี่ย ลงมาต่ำเส้น สองร้อย ใช่ไหมครับ อยู่อยู่ระยะหนึ่งเลย
อ่าฮะ
แต่ถ้าเทียบกับ IBIT นะ IBIT แตะเฉยๆเองนะ แล้วขึ้นต่อ
อ่าใช่ครับ
จะว่าไปถ้าจะมอง มองจาก moving average price action เนี่ย IBIT ก็ดีเหมือนกันนะ
อืม
เออ เออ เมื่อไหร่ที่ Bitcoin เทียบกับ
ไอ้แข็งตลอด
Tether เนี่ย มัน มัน มันอ่อนกว่า IBIT เนี่ย บางทีก็อาจจะเป็นจุดที่น่าซื้อก็ได้นะ
ใช่ครับอืม
IBIT แข็งกว่า ครับ ครับ
ใช่ถึงว่าใช่
ครับ คนถือ IBIT เขาใจแข็งกว่าคุณหมาย
อืม
เพราะว่ากลางคืนเขาก็หยุดไง เสาร์อาทิตย์เขาก็ไม่ได้เทรดใช่ป่ะ
<laughs> อ่าใช่ครับเก็บไว้แล้วครับอืม
เออ เอามา วีคนี้เราก็มีความก้าวหน้านะสำหรับเค
อืม
ที ที่เข้าตลาดนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่สนใจ
ครับผม
ข่าวสารจาก เค ที ก็เรียนเชิญที่ คิว อาร์ ตรงนี้เลยนะครับ
โอเคครับผม
โอเคงั้นสัปดาห์นี้พวกเรามีเท่านี้นะครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ